สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Fall Guy เป็นภาพยนตร์แนวดราม่า เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์ มาสปอยทุกคนได้รับฟังกันอย่างเข้าใจง่ายๆ Fall Guy เปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าจูเลียซึ่งเขากำลังจะแต่งตัวไปเรียน ขณะนั้นเอง แม่ของเขาที่เป็นแม่บ้าน ก็ได้มาบอกกับจูเลียตว่าเขาเอาเสื้อผ้าของเจ้านายมาใส่ ระวังเจ้านายจะจับได้ ซึ่งที่แท้จริงแล้วห้องนี้ไม่ใช่ห้องของจูเลียตแต่ว่าเขาแอบเข้ามาในห้องของเจ้านาย เพียงแค่ต้องการอยากได้เสื้อเท่ๆใส่ไปเรียนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเขาก็ไปเข้าเรียน ซึ่งเขานั้นนั่งเรียนกับแฟนสาวที่มีชื่อว่ารอเรน ขณะนั้นเองทั้งสองคนก็จู๋จีกันต่อหน้าอาจารย์ จนทำให้ถูกอาจารย์นั้นต่อว่า และบอกให้เขานั้นตั้งใจเรียนกันหน่อย หลังจากเลิกเรียน จูเลียตกับรอเรนก็ได้มาเจอกับมารีนา ซึ่งมารีนานั้นเป็นน้องสาวของจูเลียต รอเรนจึงแนะนำตัวว่าเธอนั้นเป็นแฟนของจูเลียต หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปกินข้าวกัน และจู่ๆเจ้านายของจูเลียตที่มีชื่อว่าฟอนซี่ เขาก็ได้มากินข้าวที่ร้านนี้พอดี และเขาก็จำได้ว่านี่ชุดของเขา แต่จูเลียตก็ไม่ได้พูดอะไร และขอตัวมานั่งกินข้าวต่อ ซึ่งแฟนสาวของเขาก็ถามไปว่านั่นใคร จูเลียตจึงบอกว่าเพื่อนกัน แต่รอเรนก็ได้ยินว่าจูเลียตนั้นเรียกเขาว่าท่าน เพื่อนทำไมต้องเรียกกันแบบนั้นด้วย ซึ่งขณะนั้นเองฟอนซี่เขากำลังทะเลาะกับแฟนของเขาที่มีชื่อว่าแพมอยู่ หลังจากนั้นเธอก็เดินออกจากร้านไปเลย ฟอนซี่จึงเรียกจูเลียตมา และบอกว่าให้ไปตามออเดอร์มาหน่อยทำไมมันช้าจัง ซึ่งรอเรนก็สงสัยว่าทำไมจูเลียตต้องทำตามคำสั่งด้วย หลังจากนั้นจูเลียตเขาก็ได้เอากับข้าวมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆของฟอนซี่ ซึ่งก็ทำให้รอเรนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และก็เดินออกจากร้านไป ระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งแท็กซี่กลับบ้าน รอเรนก็ไม่คุยกับจูเลียตเลย และเมื่อมาถึงที่บ้าน เธอก็ปิดประตูหนี จูเลียตพยายามติดต่อเธอในคืนนั้น ทั้งแชทไปทั้งโทรไป แต่เธอกลับไม่รับสาย แถมยังบล็อกเบอร์บล็อกไลน์เขาอีก วันต่อมา ฟอนซี่เขาได้ใช้งานจูเลียตให้จูเลียตไปตามสืบหน่อยว่าแพมแอบมีกิ๊กหรือเปล่า ซึ่งจูเลียตก็ได้ตามมาเจอว่าแพมเธอมีกิ๊กจริงๆ เขาจึงส่งรูปไปให้กับฟอนซี่ ซึ่งก็ทำให้ฟอนซี่นั้นโกรธมากๆ เขาจึงพาพวกมาแล้วก็บุกมาทำร้ายแฟนใหม่ของแพม ขณะนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาบุกจับ ซึ่งจูเลียตนั้นหนีไม่ทันเพียงแค่คนเดียว จึงทำให้เขานั้นถูกจับไป หลังจากนั้นมาดีน่าเธอจึงพาทนายมาประกันตัวจูเลียตนั้นออกไป ซึ่งทนายก็เป็นคนของพ่อจูเลียตที่ส่งมาประกันตัว หลังจากนั้นพ่อก็เลยไปจัดการกับจูเลียตที่ก่อเรื่องแบบนี้ แต่ว่าพวกเพื่อนบ้านนั้นก็เข้ามาช่วยเอาไว้ ซึ่งเบสเพื่อนข้างบ้านสมัยเด็กของจูเลียก็ได้พาจูเลียขึ้นมานั่งคุยกันบนหลังคาบ้านเหมือนสมัยที่พวกเขานั้นเคยมาเล่นกันในตอนเด็กๆเมื่อแม่ของจูเลียได้รู้ว่าพ่อนั้นทำร้ายจูเลียแม่จึงมาจัดการกับพ่อและบอกว่าต่อไปอย่ามาทำร้ายลูกชายของเขาอีกซึ่งพ่อกับแม่นั้นแยกกันอยู่แม่นั้นดูแลจูเลียส่วนพ่อดูแลมารีน่านั่นเองหลังจากนั้นแม่ก็ได้พาจูเลียกลับมาที่บ้านของฟอนซี่แล้วก็มาทำแผลกับเขาแม่จึงบอกว่าให้อยู่ห่างๆฟอนซี่เอาไว้บ้างเพราะฟอนซี่นั้นนิสัยไม่ดีไม่อยากให้จูเลียต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้อีกซึ่งดูเหมือนว่าจูเลียเขาก็ไม่สามารถจะเลี่ยงได้ถ้าเขายังอยู่ที่นี่ในวันต่อมาฟอนซี่เขาได้พาเพื่อนที่มีชื่อว่ามิเกลกับแฟนสาวที่มีชื่อว่าเจนนี่มาที่บ้านเพื่อจะมาปาร์ตี้กันในคืนนี้แม่ของจูเลียก็ได้เข้ามาดูแลเป็นอย่างดีซึ่งขณะนั้นเองจูเลียเขาก็กำลังแต่งตัวอยู่เมื่อแม่เปิดประตูเข้ามาในห้องและเห็นว่าจูเลียกำลังแต่งหล่อจึงรู้ว่าจูเลียจะต้องไปปาร์ตี้กับพวกของฟอนซี่อย่างแน่นอนหลังจากนั้นแม่ก็ได้เอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับพวกของฟอนซี่ซึ่งแม่ก็ต้องมาเห็นว่ามิเกลกับเจนนี่กำลังเล่นปุ้นกันอยู่หลังจากนั้นจูเลียก็ได้เดินเข้ามาฟอนซี่จึงบอกกับจูเลียไปว่าไปเอาเบียร์มาสิแล้วก็มาดื่มกันซึ่งจูเลียก็ดีใจเป็นอย่างมากพวกเขาจึงมานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าฟอนซี่นั้นเลิกกับแพมแล้วฟอนซี่จึงเล่าให้ฟังว่าแพมน่ะมีกิ๊กเขาจึงไปจัดการมาในคืนนั้นพวกเขาจึงออกไปปาร์ตี้กันซึ่งคนที่จัดปาร์ตี้ในคืนนี้ก็คือเพื่อนของฟอนซี่ที่มีชื่อว่าไครไครจึงได้แนะนำเพื่อนของเขาสมัยเรียนให้กับทุกคนได้รู้จักเธอมีชื่อว่าดาน่าหลังจากนั้นทุกคนก็ไปนั่งปาร์ตี้กันแต่จูเลียเขาก็ต้องมายืนคอยรับใช้ฟอนซี่ดาน่าเธอจึงเอาเครื่องดื่มมาให้กับจูเลียได้ดื่มหลังจากนั้นเธอก็ชวนจูเลียนั้นดูดปุ้นแล้วก็ไปเป่าใส่ปากของจูเลียซึ่งก็ทำให้จูเลียนั้นไอออกมาทุกคนนั้นถึงกับขำที่จูเลียนั้นดูดไม่เป็นส่วนฟอนซี่เขาก็ชวนเจนนี่นั้นดื่มและทั้งสองคนก็ส่งสายตาหากันโดยที่ฟอนซี่นั้นก็ไม่ได้สนใจว่าเจนนี่เธอเป็นแฟนกับมิเกลอยู่ส่วนจูเลียก็แยกตัวออกมาอาเจียนที่ห้องน้ำซึ่งก็มีดาน่าเธอคอยมาดูแลจูเลียและเธอก็ชวนจูเลียเข้าไปในห้องซึ่งจูเลียนั้นก็ถึงกับล้มพับไปเลยเพราะว่าเขานั้นคอไม่แข็งดาน่าเธอจึงชวนจูเลียนั้นดื่มต่อหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันและก็จัดการสบัติเหตุกันอย่างเมามันส่วนเจนนี่ณตอนนี้เธอก็ได้สลบไปแล้วนั่นเป็นฝีมือของพวกของฟอนซี่พวกเขานั้นวางแผนจะจัดการกับเจนนี่ในคืนนี้หลังจากนั้นพวกเขาก็อุ้มเจนนี่เข้าไปในห้องและก็จัดการสบัติเหตุเธออย่างเมามันส่วนดาน่าหลังจากที่เธอนั้นเสร็จกิจกับจูเลียเธอก็ได้ทิ้งจูเลียที่นอนหลับอยู่ไว้และเธอก็กลับไป ส่วนพวกของฟอนซี่หลังจากที่พวกเขานั้นเสร็จกิจแล้ว พวกเขากลับพบว่าเจนนี่นั้นเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมากไม่รู้จะทำอย่างไร จึงพยายามออกไปตามหาดาน่ากับจูเลียต แล้วก็มาพบว่าจูเลียตนั้นนอนหลับอยู่ พวกเขานั้นคิดอะไรไม่ออก จึงอุ้มจูเลียตไปนอนข้างๆร่างของเจนนี่ เพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจผิดว่าทั้งสองคนนั้นสบายเฮกันจนทำให้เจนนี่นั้นเสียชีวิตไป และเมื่อจูเลียตนั้นตื่นมาในตอนเช้า เขาก็งงว่าเขามานอนที่นี่ได้ยังไงข้างๆเจนนี่ และกลับพบว่าเจนนี่นั้นเสียชีวิตไปแล้ว จูเลียตนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบพาเธอนั้นไปส่งที่โรงพยาบาล แต่ว่าผลตรวจร่างกายก็บอกว่าเจนนี่นั้นเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากนั้นเมื่อพ่อของคลายนั้นรู้เรื่องเข้า จึงมาต่อว่าคลายที่คลายนั้นก่อเรื่องแบบนี้ เพื่อนๆจึงปลอบใจคลายและบอกให้คลายนั้นใจเย็นๆ ในคืนนั้นเองตำรวจก็ได้ไปที่บ้านของฟอนซี่เพื่อจะมาตามหาจูเลียไปสอบปากคำ แต่ว่าแม่ก็บอกไปว่าลูกชายของเธอนั้นไม่เกี่ยว ขณะนั้นเองจูเลียเขาก็ได้มาแอบเห็นอยู่ด้วย เขาจึงรีบหนีกลับไปที่บ้าน แล้วก็มาพบว่าตำรวจมาตามเขาที่บ้านพ่อเช่นเดียวกัน เขาจึงเข้าไปหลบอยู่ที่บ้านของเบส เบสจึงถามไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ให้เขานั้นเล่าให้เธอฟังหน่อย จูเลียจึงเล่าให้ฟังว่าเขานั้นไปปาร์ตี้กับพวกเพื่อนๆ แต่เมื่อเขานั้นตื่นมา เขากลับพบว่าเจนนี่มานอนข้างๆเขา และเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่รู้เรื่องเลย เขาจำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นพวกพ่อมารีน่าก็ได้ตามมาที่บ้านของเบส ทุกคนนั้นไม่ได้ต่อว่าอะไรจูเลีย รวมถึงแม่ก็ตามมาที่นี่ด้วย ซึ่งพวกเขาก็คิดว่ามันเป็นฝีมือของพวกของฟอนซี่ เพราะว่าหลังจากที่จูเลียได้เล่าให้ฟังว่าเจนนี่เธอกำลังคบอยู่กับมิเกลอยู่ ทุกคนจึงเดาว่าจูเลียนั้นถูกฟอนซี่นั้นใส่ร้าย แต่ว่าพวกเราคงทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพ่อแม่ของฟอนซี่มีทั้งเงิน แล้วก็มีอิทธิพลด้วย แต่ว่าแม่ของจูเลียก็บอกว่าเธอจะช่วยลูกชายของเธอให้ได้ เรื่องราวตัดกลับไปที่บ้านของฟอนซี่ ซึ่งตอนนี้แม่ของฟอนซี่ก็ได้พาทนายความมา แล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจึงเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเพียงแค่เล่นสนุกกับเจนนี่เท่านั้น แต่จู่ๆเธอก็เสียชีวิตไป พวกเขาไม่ได้ตั้งใจ ฟอนซี่เขาจึงขอโทษแม่ของเขาไป หลังจากนั้นลูกน้องแม่ของฟอนซี่จึงได้เอาเงินไปยัดให้กับผู้กำกับ และบอกว่าช่วยเคลียร์เรื่องผลการตรวจร่างกายให้หน่อย ให้ดูเหมือนว่าเจนนี่เธอนั้นช็อกไปเอง ไม่ได้ถูกใครทำร้าย หลังจากนั้นแม่ของเจนนี่เธอก็มาที่โรงพยาบาล เพราะว่าถูกติดต่อไป เมื่อเธอมาเห็นร่างของลูกสาว เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก ส่วนผู้กำกับเขาก็ได้ใช้อำนาจของเขา เปลี่ยนผลการตรวจร่างกาย ให้กลายเป็นว่าเจนนี่ เธอนั้นเสียชีวิตเพราะว่าเธอนั้นช็อก เรื่องราวตัดมาที่งานศพของเจนนี่ ซึ่งแม่ของฟอนซี่ก็ได้มาที่นี่ด้วย แม่ของเจนนี่ได้บอกกับแม่ของฟอนซี่ไปว่า เธอรู้ว่านี่เป็นฝีมือของฟอนซี่ เพราะว่าเจนนี่เธอนั้นคบอยู่กับมิเกลพวกของฟอนซี่อยู่ แม่ฟอนซี่จึงบอกว่า งั้นเราไปคุยกันส่วนตัวหน่อยได้ไหม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มพ่นไฟใส่กัน แม่เจนนี่จึงบอกว่าเธอนั้นรู้ว่ามันเป็นฝีมือของพวกลูกชายคุณนั่นแหละที่ทำให้ลูกสาวของฉันต้องเป็นแบบนี้ แม่ฟอนซี่จะบอกว่าใจเย็นๆหน่อย และเธอก็เอาผลการตรวจร่างกายให้กับแม่เจนนี่ได้ดู ว่าเจนนี่นั้นช็อกไปเอง แต่แม่เจนนี่นั้นเธอไม่เชื่อ เธอบอกว่าเธอจะขุดคุ้ยคดีนี้ขึ้นมาใหม่ แม่ฟอนซี่จึงบอกว่าเธอไม่อยากให้เรื่องนี้มันใหญ่ขึ้น และในวันต่อมาทนายความก็ได้มาคุยกับทั้งสามคน ว่าให้ทั้งสามคนนั้นพูดตามที่เขานั้นบอก หลังจากนั้นตำรวจสอบสวนก็ได้เข้ามาสอบปากคำทั้งสามคนนี้ เขาเริ่มจากการสอบปากคำฟอนซี่ก่อน ว่าวันเกิดเหตุฟอนซี่นั้นอยู่ที่ไหน ฟอนซี่จึงบอกไปว่าเขานั้นอยู่ที่บ้านกับแม่ ส่วนมิเกลเขาก็บอกว่าเขานั้นไปปาร์ตี้ที่งานที่คลายนั้นจัด แต่ว่าเขากับเจนนี่นั้นทะเลาะกัน แล้วก็มีลงไม้ลงมือกันนิดหน่อย เขาจึงกลับไปนอนที่บ้านของฟอนซี่ ส่วนคลายเขาก็บอกว่าเขานั้นเห็นว่าเจนนี่อยู่กับจูเลียตในคืนนั้น ทางตำรวจจึงถามหาดาน่าว่าดาน่าก็อยู่ที่นั่นด้วยไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทนายความก็พูดขัดจังหวะ และบอกว่าวันนี้ก็ให้เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าดาน่าเธอไม่ได้มาด้วย หลังจากนั้นแม่ของฟอนซี่ก็ได้ให้คนเอาเงินไปปิดปากเจ้าของรีสอร์ทในวันนั้นที่ใช้จัดงานว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไรด้วย และใครเขาก็เอารถไปรับดาน่าและบอกกับดาน่าไปว่าถ้ามีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องคืนนั้นก็ให้เธอบอกไปว่าเธอไม่รู้เรื่อง เธอไม่ได้อยู่กับจูเลียนในคืนนั้นด้วย ซึ่งดาน่าเธอก็ถามไปว่าทำไมล่ะ ใครจึงบอกไปว่าเขาไม่อยากให้ครอบครัวของเขาต้องเดือดร้อน ซึ่งดาน่าก็รับปากไปว่าเธอจะช่วย โดยที่เธอนั้นก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ หลังจากนั้นพ่อของจูเลียตก็ได้มาที่บ้านของเจ้าของรีสอร์ท แล้วก็มาถามเกี่ยวกับเรื่องคืนนั้น เกี่ยวกับการตายของเจนนี่ แต่เขากลับบอกว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าเขาได้เงินปิดปากนั่นเอง ส่วนแม่ของฟอนซี่ก็ได้เรียกแม่จูเลียตมาคุยด้วย เรื่องที่ว่าเธออยากจะขอให้จูเลียตยอมรับผิดในคดีนี้ ซึ่งเธอนั้นทั้งอ้อนวอนแม่จูเลียตแถมให้เงินด้วย แต่แม่ของจูเลียตก็ไม่เอา และบอกว่าลูกชายของเธอนั้นไม่ได้ผิด หลังจากนั้นตำรวจก็ได้จัดการแถลงข่าว และบอกว่าคนที่เป็นคนร้ายในคืนนั้นก็คือจูเลียตนั่นเอง เพราะว่าแม่ของเจนนี่เธอมาคุยคดี จนทำให้ผู้กำกับนั้นไม่มีทางเลือก จนต้องหาแพะมา ขณะนั้นเองจูเลียตก็กำลังนั่งดูข่าวอยู่ด้วย และเห็นว่าแม่ของเจนนี่กำลังร้องห่มร้องไห้ ขอให้จูเลียตมามอบตัว จูเลียตนั้นถึงกับช็อกไปเลย ที่เขานั้นต้องตกเป็นแพะแบบนี้ เขาถึงขั้นปาโทรศัพท์ทิ้ง เบสจึงบอกให้จูเลียตนั้นใจเย็นๆ จูเลียตจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ซึ่งเบสเธอก็บอกว่าเธอเชื่อ แต่มันคงเป็นเพราะอำนาจเงิน ผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งเบสเธอก็บอกว่าเธอนั้นรักจูเลียตนะ เธอเชื่อจูเลียต หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกัน แล้วก็จัดการสัมปทานกันอย่างเมามัน ต่อมาพ่อกับแม่ของจูเลียตก็ได้เข้ามาที่นี่ แล้วก็ได้บอกว่าจูเลียตต้องหนีไป เดี๋ยวเธอจะให้คนพาจูเลียสนั้นหนี ซึ่งจูเลียสเขาก็นั่งรถออกมากับคนขับรถ แต่จู่ๆรถตำรวจก็ได้วิ่งมาตัดหน้า แล้วก็พาจูเลียสไป ซึ่งตำรวจพวกนี้เป็นคนของผู้กำกับที่ให้มาลักพาตัวจูเลียสเพื่อจะมาขู่ให้เขานั้นยอมรับสารภาพนั่นเองว่าเขานั้นเป็นคนทำ แต่จูเลียสก็ยังคงปฏิเสธอยู่ ส่วนพ่อกับแม่ของจูเลียสก็ได้มาที่โรงพัก และถามว่ามีรถตำรวจน่ะมาเอาจูเลียสไป จูเลียสถูกขังอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่กลับเป็นว่าจูเลียสนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ซึ่งก็ทำให้พ่อของจูเลียสนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขานั้นโวยวายลั่นโรงพัก และก็ถูกไล่ออกไปจากโรงพัก ส่วนจูเลียสณตอนนี้สภาพของเขานั้นก็สะบักสะบอมเป็นอย่างมาก เขาได้ถูกเอาเข้ามาขังไว้รวมกับคนอื่น ที่ถูกทำไม่ต่างจากเขาเช่นเดียวกัน จูเลียสเขาเห็นว่ามีกล่องใบหนึ่งอยู่ข้างๆตัวของเขา และเห็นว่ามันมีส้อมอันหนึ่งที่ปลายนั้นมันแหลมคล้ายๆกับมีด เขาจึงเก็บไว้กับตัว แล้วก็พยายามเรียกร้องความสนใจให้พวกตำรวจพวกนั้นมาพาเขาออกไป หลังจากนั้นตำรวจก็พาจูเลียสออกมา และถามว่าเขานั้นเป็นอะไรนักหนา จูเลียสเขาจึงหยิบส้อมที่เขานั้นแอบเอาไว้จัดการกับตำรวจคนนี้ แล้วก็แย่งปืนแล้วก็วิ่งหนีไป ซึ่งจูเลียสเขาได้บุกมาหาฟอนซี่ คลาย แล้วก็มิเกล ว่าทุกคนนั้นใส่ร้ายเขา เขาจึงจัดการกับทั้งสามคนนั่น หลังจากนั้นจูเลียสเขาก็ได้เดินออกไป แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เหมือนตอนนี้ชีวิตของเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ซึ่งขณะนั้นเองรถตำรวจก็ได้ขับเข้ามาเพื่อจะมาจับจูเลียสนั่นเอง และเรื่องราว Fall Guy ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยไปดูตัวเต็มนะครับ ชีวิตของจูเลียสนี่ค่อนข้างจะรันทดมากๆเลยนะครับผม มันเป็นหนังชีวิตที่แบบว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้นกับใครบางคนเลย จูเลียสต้องมารับกรรมกับสิ่งที่เขานั้นไม่ได้ทำ สุดท้ายแล้วเขาก็มืดแปดด้าน ไม่สามารถจะสู้กับคนที่มีอิทธิพลได้นะครับ เพราะว่าอำนาจของเงินเนี่ยมันซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งตำรวจ เขาจึงจำเป็นต้องเป็นศาลเตี้ย แล้วก็มาจัดการกับทุกคนที่เป็นต้นเรื่อง สุดท้ายแล้วในตอนจบเนี่ยเขาก็คงจะถูกจับไปนะครับ แต่จูเลียสก็คงจะไม่รับสารภาพคดีของเจนนี่นะครับ แต่เขาก็มีความผิดที่เขานั้นจัดการกับฟอนซี่ มิเกล แล้วก็คลายไปนั่นเอง อันนี้ก็คือเขาต้องรับกรรมในสิ่งที่เขาต้องทำไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ดูแล้วมันก็หดหู่พอสมควรเลยนะครับ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอใหม่ในแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ